การขอในวันนี้เนี่ยถ้าจะให้เกิดสำฤทธิ์ผลแล้วเนี่ยมันต้องขอยังไง
ถ้า20 ปีที่แล้วถ้าวู้ดดี้ถามอย่างนี้พระอาจารย์อาจจะซีเรียสมากนะ
ทุกวันนี้เนี่ยวัยรุ่นก็ต้องยอมรับว่าเขาหันหลังให้กับศาสนา ความนิยมของพระก็ลดลงไม่เข้าวัด ฟังอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok ดีกว่า ในฐานะที่เป็นพระมองปรากฏการณ์นี้ยังไง
พระพุทธศาสนานะเป็นศาสนาแห่งเหตุผลเป็นศาสนาแห่งปัญญาเพราะคุณมีปัญญาถึงที่สุดแล้วคุณไม่ได้ทิ้งเฉพาะพระและวัดเท่านั้นนะแม้แต่พระพุทธเจ้าคุณก็ทิ้งท่านได้สบายๆเลย แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้าแฟนคลับท่านจะน้อยลง เขาไม่ต้องมางมงายกับอะไรแล้วแล้วเขาเห็นว่าพระสอนไม่ make sense ฉันไม่ฟังก็ได้ธรรมะไม่จำเป็นจะต้องมาจากพระคัมภีร์
ครับ
ธรรมะไม่จำเป็นจะต้องมาจากปากพระเสมอไปธรรมะมาจากใครก็ได้พระเราก็ต้องมาถามตัวเองแล้วว่าเราพลาดตรงไหน
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ เมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับ แต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ด และนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ Line @BVita ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เราสังเกตเห็นเลยว่าคนจะกราบไหว้ทวยเทพต่างๆ ก็คือว่าง่ายๆมูเนี่ยมาแรงมากจนกลายเป็นเหมือนกับหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ชาวต่างชาติก็เข้ามาเมืองไทยเพื่อจะมากราบไหว้ บางคนก็เข้าหาวัด บางคนก็กราบพระ คือมันหลากหลายมากนะตอนนี้ แต่อยากจะ คุยกับพระอาจารย์ในเรื่องหนึ่งที่เราเคยคุยกันเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว แล้วมันก็ยังจำฝังใจผมเลย และผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่ติดตามชมอยู่นะวันนี้ก็คือ ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่าการกราบพระพุทธรูปและการขอ นั่นคือเส้นทางที่ถูกต้องในการปฏิบัติ
ใช่
ดังนั้นวันนี้อยากจะมาให้พระอาจารย์แชร์จากมุมที่เป็นพระ จากมุมที่ศึกษามานี่แหละการขอในวันนี้เนี่ยถ้าจะให้เกิดสำฤทธิ์ผลแล้วเนี่ยมันต้องขอยังไง
การขอที่แท้จริงนะคือขอให้เราเนี่ย มีปัญญาเป็นของตัวเอง ถ้าเรามีปัญญาเป็นของตัวเองแล้วเราก็จะขอจากสิ่งอื่นน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนไปถึงจุดหนึ่งเราจะไม่ขออะไรเลยนะ เพราะเรารู้แล้ว ว่าโลกนี้มันไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่า superpower ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะมันเป็นไปตามหลักเหตุปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนี่เป็นแก่นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยแล้วมันก็สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกด้วย ถ้าเราเข้าใจหลักนี้เราอยากได้อะไร คุณไม่จำเป็นต้องขอก็ได้ แต่ว่าคุณควรจะตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายเนี่ยมันเป็นการปักหมุดให้ตัวเองว่าเราจะนำพาชีวิตไปที่ไหนพอเราตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็ต้องลงมือเดินทางด้วยตัวเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักการที่แท้จริงนะถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคุณอยากได้อะไรคุณก็แค่สร้างเหตุสร้างปัจจัยสร้างเงื่อนไขให้มันไป
อืม
ตามเส้นทางนั้น
ครับ
แต่ก่อนที่ลูกจะไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยเนี่ย ลูกก็ต้องไปตั้งปณิธานก่อนตรงนี้แหละคนไทยมักเข้าใจผิดว่า เอ๊ะตั้งปณิธานอย่างเดียว อธิษฐานอย่างเดียวแล้วก็รอรับเลย
อืม
นี่คือจุดที่เราพลาด
เพราะว่าขาดการปฏิบัติ
ถูกต้องคือคุณขออย่างเดียวไงแต่มันไม่ได้จบตรงนั้นไงมันไม่ใช่ one stop service
อืม
ไม่ใช่ว่าขอเสร็จแล้วก็โอเคแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเกิดเอง
อืม
ถ้ามันง่ายอย่างนั้นโลกนี้จะมีคนผิดหวังไหม
อืม
ใช่ไหม ที่ถูกต้องนะคุณอธิษฐานก่อน อธิษฐานเนี่ยก็ไม่ใช่การขออีกนะ
ครับ
อธิษฐานก็คือการตั้งเป้าหมายแห่งชีวิตว่าเราจะทำอะไร
ครับ
เราไปดูเรื่องอธิษฐานบารมีนะ พระโพธิสัตว์ท่านก็อธิษฐานก่อนพระพุทธองค์นะตอนนั้นท่านเป็นสุเมธดาบส เจอพระพุทธเจ้าพระทีปังกรพุทธเจ้าครั้งแรกถวายแผ่นหลังต่างสะพานนะท่านนอนลงกับพื้นแล้วก็อธิษฐานว่าท่านเนี่ยซ่อมถนนหนทางไม่เสร็จแต่ว่าพระพุทธองค์มาแล้วก็อธิษฐานว่าเอาเถอะขอให้พระพุทธองค์นั้นเสด็จดำเนินผ่านหลังไปเลย แล้วพอพระพุทธองค์เสด็จดำเนินมาถึงท่านก็มาอยู่ตรงนั้นสุเมธดาบสก็อธิษฐานว่าขอให้กุศลผลบุญที่ถวายหลังต่างสะพานขอให้ข้าพเจ้า จงได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตกาล นี่คือการอธิษฐาน นี่คือการตั้งปณิธานอธิษฐานเสร็จตั้งปณิธานเสร็จไม่ใช่ว่าท่านอยู่เฉยๆท่านต้องบำเพ็ญบารมี คือลงมือทำด้วยชั้นแรกบอกตัวเองว่าท่านอยากเป็นอะไรพอรู้เป้าหมายแห่งชีวิตแล้วจากนั้นก็ลงมือสร้างเหตุในที่สุดก็ได้มาเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
เห็นไหมถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อ อธิษฐานนี่เป็นการตั้งเป้าหมายแห่งชีวิตเป็นการโปรแกรมจิตของเราแต่แค่นี้มันไม่พอที่เราจะสมปรารถนาต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งตั้งโปรแกรมเสร็จต้องออกเดินทาง
อืม
เห็นขั้นตอนของมันไหม
ครับ
ฉะนั้นลำพังการขอเนี่ยไม่เคยนำพาใครให้สมปรารถนาได้เราต้องตั้งจิตอธิษฐานจากนั้นลงมือสร้างเหตุสร้างปัจจัยสร้างเงื่อนไขให้เราไปถึงความคิดความฝันความปรารถนาของเรา
ครับ
นี่การอธิษฐานที่ถูกต้องในพุทธศาสนา การตั้งปณิธานที่ถูกต้องในพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าไปขอก็ได้ไหว้ก็รับถ้างั้นพระอาจารย์ว่านะ
อืม
เทพทั้งหลายเนี่ยที่เยอะที่สุดในอินเดียเนี่ยมีเทพไม่รู้กี่ล้านองค์นะ
ครับ
ให้ขอเยอะแยะไปหมดอินเดียก็ไม่น่าจะมีคนจนใช่ไหม
ครับ
แต่ทุกวันนี้คนจนเยอะที่สุดก็อยู่ในอินเดียนั่นแหละ
อืม
แต่ไงก็ตามนะ เอาคนที่รักจะขอก็ขอคนที่รักจะมูก็มู
อืม
นี่มันก็เป็นเสรีภาพทางวิญญาณของเราแต่ละคน
ครับ
พระพุทธองค์ก็ยังมองว่าบัวมันมีสี่เหล่านะบัวในตมบัวในน้ำบัวปริ่มน้ำบัวพ้นน้ำพระอาจารย์คิดว่านี่เป็นเสรีภาพของบัวแต่ละเหล่า
ครับ
ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ชีวิตของตัวเอง
ครับ
สมัยก่อนถ้า20 ปีที่แล้วถ้าวู้ดดี้ถามอย่างนี้พระอาจารย์อาจจะซีเรียสมากนะ
อืม
พระอาจารย์บอกโอ้โหไม่ได้มันไม่ใช่หลักของพุทธ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผ่านมาสัก20 ปีแล้วพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ผ่อนคลายมากเรื่องอย่างนี้ คือแล้วแต่ว่าใครมีปัญญาระดับไหนคุณก็เข้าหาสรณะที่พึ่งในระดับนั้นแล้วกัน
ครับ
วันไหนพัฒนาปัญญาขึ้นมาสูงขึ้น คุณก็มา ศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยสร้างเหตุ
ครับ
สร้างปัจจัยอยากได้สิ่งที่ดีก็สร้างเหตุดีนะถ้าสร้างเหตุไม่ดีแต่หวังผลดีมันก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
พูดสั้นๆนะทำตามหลักเหตุหลักผลหลักเหตุหลักปัจจัย
ครับ
อยากได้อะไรก็ไปสร้างเหตุนั้นๆให้มันสมหวัง
ครับ
นี่คือหลักการขอที่ถูกต้อง
พระอาจารย์ครับทุกวันนี้เนี่ยวัยรุ่นก็ต้องยอมรับว่าเขาหันหลังให้กับศาสนาไปแล้วความนิยมของพระก็ลดลงไม่เข้าวัดไม่สนใจฟังอินฟลูเอนเซอร์ใน
อืม
TikTok ดีกว่าสไลด์ผ่านก็จะเจอพระอาจารย์บ้าง
อือฮึ
ก็ได้ความคิดได้แง่คิดมากมายในฐานะที่เป็นพระเนี่ยและเป็นพระในศาสนาพุทธเถรวาทเนี่ยนะครับมองปรากฏการณ์นี้ยังไงเพราะว่าความนิยมมันลดลงเรื่อยๆผมแค่อยากรู้จากมุมมองพระอาจารย์เองว่าสิ่งที่เราเห็นมันจะยังไงต่อ
พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์รับได้สบายสบายเลยนะเพราะเรามองในสเกลที่ใหญ่กว่านั้น ในโลกตะวันตกทุกวันนี้คนที่บอกว่าไม่มีศาสนาเนี่ยมันมีมหาศาลในประเทศกลุ่มสแกนดิเนเวียนะคนที่บอกว่าไม่นับถือศาสนาอะไรเลยเนี่ยมีมากถึง 60% มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าเมื่อคนเรามีปัญญามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาจะใช้ศาสนาแห่งเหตุผลมาแทนศาสนาแบบองค์กร ดังนั้นถ้ามนุษย์มีสติปัญญาสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเขาจะใช้เหตุผลมาเป็นแหล่งอ้างอิงทางจริยธรรมสมัยก่อนถ้าเราปัญญายังไม่มากเราจะทำดีทำชั่วทำอะไรเราต้องบอกโอ้นี่พระท่านบอกไว้ อันนี้เบื้องบนท่านบอกไว้นะเราต้องกลัวนะเราต้องเกรงนะใช่ไหมถ้าทำไม่ดีตกนรกนะทำดีขึ้นสวรรค์ยุคที่มนุษย์เรายังพัฒนาไม่มากเราก็ต้องอ้างอิงจริยธรรมมาจากศาสนาวันหนึ่งวิทยาศาสตร์มันเจริญขึ้นเจริญขึ้นคนเราคิดอะไรได้อย่างเป็นตัวของตัวเองและคิดอะไรได้อย่างสมเหตุสมผลมากขึ้นเขาก็เข้าถึงปัญญาแล้วปัญญานั่นแหละคือแก่นของศาสนาพุทธ
ครับ
พระอาจารย์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจถ้าคนรุ่นใหม่จะเข้าวัดน้อยลงแต่เขาใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลมากขึ้นเพราะพุทธศาสนานะเป็นศาสนาแห่งเหตุผลเป็นศาสนาแห่งปัญญาเพราะคุณมีปัญญาถึงที่สุดแล้วคุณไม่ได้ทิ้งเฉพาะพระและวัดเท่านั้นนะแม้แต่พระพุทธเจ้าคุณก็ทิ้งท่านได้สบายๆเลย แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้าแฟนคลับท่านจะน้อยลง เชื่อไหมเพราะ พระองค์ก็ต้องการปลดปล่อยคนทุกคนนะให้มีอิสรภาพ
ครับ
และอะไรจะปลดปล่อยคนถ้าไม่ใช่ปัญญา
อืม
ถ้าเขามีปัญญาอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเดินตามพระพุทธเจ้าต้อยๆก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนรุ่นใหม่มีสติมีปัญญารู้อะไรดีรู้อะไรชั่วด้วยตัวเขาเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีวิจารณญาณด้วยตัวเขาเองเขาไม่ต้องมาให้พระนำทางก็ได้
ครับ
เขากำลังอยู่ในเส้นทางของศาสนาที่แท้จริง
ครับ
แต่เขาจะหันหลังให้ศาสนาเชิงรูปแบบเชิงวัฒนธรรม
อืม
ฉะนั้นถ้ามองในแง่นี้พระอาจารย์มองว่าอันนี้วัยรุ่นกำลังเข้าถึงแก่นศาสนา
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาทำพิธีกรรมต่างๆก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
ถ้าวัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่เขาฝึกหัดพัฒนาจนมีปัญญาอย่างเป็นตัวของตัวเองแล้ว เขาไม่ต้องมางมงายกับอะไรแล้วแล้วเขาเห็นว่าพระสอนไม่ make sense ฉันไม่ฟังก็ได้
อืม
พระอาจารย์ว่ามันก็ดีแล้ว
ครับ
นะเพราะเป้าหมายของเราก็นำคนเข้าสู่ปัญญาพอเขามีปัญญาแล้วก็ถึงศาสนาเหมือนกัน
ครับ
แม้ว่าไม่ต้องมาถึงศาสนาโดยการนำพาของพระสงฆ์ก็ได้อันนี้มองในแบบใจกว้างที่สุด
อืม
แต่ในมองแบบมุมแบบไทยอนุรักษ์นิยมอันนี้ก็อาจจะต้องคิดว่าถ้าคนรุ่นใหม่เริ่มหันหลังให้พระศาสนา พระเราก็ต้องมาถามตัวเองแล้วว่าเราพลาดตรงไหน
อืม
อะไรกันที่เราทำให้คนรุ่นใหม่เขารู้สึกว่าศาสนาไม่ใช่แหล่งแห่งแรงบันดาลใจสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว
ครับ
เขารู้สึกว่าพระไม่ใช่ไอดอลทางปัญญาต่อไปแล้ว
อืม
ถ้ามองในแง่นี้นะเราก็ต้องหันกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วว่าคำเทศคำสอนของเรามันเป็นยังไง
ครับ
มันล้าหลังไปไหมมันไม่สมเหตุสมผลไหมมันพาคนเข้ารกเข้าพงมากไปไหม
อืม
โลกมันไปไกลมากแล้วแต่ทอดตามองไปทั่วบ้านทั่วเมืองของเราทุกวันนี้เทวาปาฏิหาริย์เต็มบ้านเต็มเมืองมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ซึ่งถ้ามองในมุมอย่างนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเป็นชาวพุทธละมันเป็นเรื่องคุณภาพของคนทั้งประเทศ
ครับ
เพราะโลกมันมาปี 2000 เท่าไหร่24แล้วใช่ไหม แต่ในเมืองไทยทำไมกระแสเทวาปาฏิหาริย์แรงมาก
อืม
กระแสสายมูแรงมากมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาของชีวิตปัญหาของโลกมันมากขึ้น
อืม
ความทุกข์มันซับซ้อนขึ้น
ครับ
หาเงินหาทองยากขึ้น
ครับ
หาตรงๆด้วยเหตุด้วยผลด้วยความวิริยะอุตสาหะแล้วมันไม่ได้มันก็ต้องไปหาตัวช่วย
อืม
และอะไรจะเป็นตัวช่วยก็เทวาปาฏิหาริย์ไง
อืม
ฉะนั้นถ้าเปิดช่องให้เขาได้หายใจเอาไปทางสายมูบ้าง โอเคจะไปสายมูก็ได้ตราบใดที่คุณยังคงเชื่อหลักกฎแห่งกรรมยังเชื่อมั่นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่สายมูก็ได้แต่จะต้องไม่ไปละเมิดกฎแห่งกรรมตรงนี้นะอาจจะนับถือพระพุทธเจ้าด้วยก็ได้นับถือเทพด้วยก็ได้แต่ขณะเดียวกันยังคงเป็นคนดีอยู่
ครับ
ยังอยู่ในครรลองของศีลธรรมอันดีงามอยู่
ครับ
นะไม่ถึงขั้นว่าทำลายหลักจริยธรรมพื้นฐานนะเชื่อมั่นในหลักทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็ไหว้พระพุทธเจ้าไปด้วยนะไหว้เทวาปาฏิหาริย์ไปด้วยก็ได้
ครับ
เพราะเราต้องมองอย่างเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะสามารถทำความเข้าใจพระพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งได้
ครับพระอาจารย์มันมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่มันใช้เวลาประมาณกับ11 ปีในการทำแล้วอีกไม่นานนี้ทุกคนจะได้มีโอกาสติดตามกันนะครับเณรน้อยอัจฉริยะ ซึ่งมันเป็นแอนิเมชันเอาง่ายๆมันอิคคิวซังเมืองไทยเลย แล้วทุกคนก็รอคอยที่จะดู แล้วมันก็จะออกอากาศในอีกไม่ช้านี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกแล้วเดี๋ยวเราจะปะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้กดเข้าไปดูกันนะครับพระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าโปรเจกต์เนี่ยเณรน้อยอัจฉริยะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันรู้สึกว่าพระอาจารย์จะตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้มาก
คือพระอาจารย์เนี่ยโตมากับอิคิวซังไม่รู้วูดดี้เคยได้ดูไหม
ดูครับ
อิคิวซังโดเรมอนหนูน้อยอาราเร่มันเป็นการ์ตูนส่งมาจากญี่ปุ่นแล้วเด็กไทยในยุคนั้นก็โตมากับการ์ตูนยุคนี้แล้วพระอาจารย์ก็ประทับใจมากอิคิวซังนี่เป็นแบบเป็นฮีโร่ของเรานะ
ครับ
แล้วคิดเสมอว่าทำไมถึงไม่มีอิคิวซังฉบับคนไทย
อืม
ใช่ไหมพระอาจารย์ไปญี่ปุ่นพระอาจารย์ไปเยี่ยมบ้านของจิบลิก็คือไปเยี่ยม museum ของจิบลิซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นวอลต์ดิสนีย์เอเชียใช่ไหม
ครับครับ
โอ้โหประทับใจมาก
อืม
ไปอเมริกาก็ไปดูผลงานของวอลต์ดิสนีย์นะไปเยี่ยมพิกซ่าของสตีฟจ็อบส์คิดในใจตลอดเลยเมื่อไรคนไทยจะผลิตการ์ตูนได้แบบนี้
อืม
แล้วถ้าทำได้นะมันน่าจะทำอิคคิวซังฉบับเมืองไทยวันหนึ่งพระอาจารย์ก็ไปเจอคุณโยมบีทิพพรอริยวรารมณ์ประธานมูลนิธิพุทธรักษาก็เล่าไอเดียนี้ให้ฟังคุณโยมบีบอกถ้าพระอาจารย์สนใจจะทำจริงๆนะเดี๋ยวมูลนิธิจะสนับสนุนและนั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับ
มูลนิธิพุทธรักษาก็เลยมาสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ไปชวนดร.แตนชวันวัฒน์
ครับ
แห่งเชลฮัทมาช่วยกันสุดท้ายก็เลยกลายเป็นสติมาเณรน้อยอัจฉริยะเราเรียกชื่อเล่นว่าอิคคิวซังเมืองไทย
สติมา
ใช่
มาจากอะไรครับ
มาจากพุทธสุภาษิตที่ว่าสติมาสุขเมทติคนมีสติย่อมมีความสุข
อืม
วูดดี้เคยดูงานดีๆของวอลต์ดิสนีย์ไหม
โอ้ยหลายตัวครับ
พิกซ่าเคยดูไหม
หลายตัวครับ
จิบลิเคยดูไหม
เคยดูครับ
ถ้าวูดดี้ชอบพระอาจารย์เชื่อมั่นว่าวูดดี้ก็จะชอบแอนิเมชันของคนไทยฝีมือคนไทยที่อวดใครก็ได้ในโลก
ครับ
ในชื่อว่าสติมา
ครับ พระอาจารย์แล้วเราจะได้มีโอกาสเห็นที่ไหนบ้างครับ
เร็วๆนี้น่าจะได้ดูหลายๆช่องทาง
ครับ
ทาง True ID ด้วย
ครับ
ทางไทย PBS ด้วย
ครับ
แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วย
อืม
และพระอาจารย์คิดว่าพอเราเริ่มเปิดตัวโปรเจกต์นี้ซึ่งประมาณวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะหลังจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์เชื่อว่าพี่น้องเราชาวไทยจะได้ดูกันทั่วหน้าเลย
อืม
ทีนี้จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปละ
ครับ
และตอนนี้เราคิดถึงซีซั่นที่2ที่3ที่4แล้วนะแล้วมีบางตอนนะทีมงานก็ไปอ่านเจอช่วงที่วูดดี้สัมภาษณ์พระอาจารย์นะมันมีตอนหนึ่งที่วูดดี้ถามพระอาจารย์ว่าฉันมีทุกอย่างทำไมไม่มีความสุข
อืม
จำได้ไหม
เขาเอาไปเป็น เขาเรียกอะไรได้แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจใช่
ผมต้องดูแล้วล่ะสิเนี่ย
มีตอนหนึ่งวูดดี้ต้องไปลุ้นกันเองว่าเอ๊ะ ชีวิตฉันจะไปอยู่ตอนไหนจำได้ไหมวูดดี้ไปบวชกับพระอาจารย์
<laughs> จำได้แล้วเราก็ถามพระอาจารย์ตอนที่อยู่บนเรือ
ใช่แล
ใช่ว่าเห้
ว
มือนตอนนั้นผมรู้สึกว่า ความสุขมันไม่มีอะไรอยู่ในวงการแต่ทำไมมันมีแต่ความทุกข์ในการจัดรายการ
ใช่ทีมงานเขาก็ไปไล่ดูบทสัมภาษณ์เก่าๆตอนที่วู้ดดี้ไปอยู่กับพระอาจารย์เพราะว่าทีมงานก็อยากจะรู้ว่าชีวิตพระเป็นยังไง
อืม
คนที่มีปัญหาแล้วพระเอาธรรมะมาแก้ปัญหายังไง
ครับ
นะก็ไปรับแรงบันดาลใจมาจากคนนั้นคนนี้ธรรมะไม่จำเป็นจะต้องมาจากพระคัมภีร์
ครับ
ธรรมะไม่จำเป็นจะต้องมาจากปากพระเสมอไป ธรรมะมาจากใครก็ได้ทั่วโลก เราแต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นครูสอนธรรมะของกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
สำหรับพระอาจารย์นะไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะมันขึ้นอยู่กับว่าตาเราแหลมคมพอที่จะมองเห็นไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยเราจะได้พบใน
สติมา
สติมาแอนิเมชันสติมา
เดี๋ยวปักลิงก์มาให้ทุกคนดูแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้าไปดูลิงก์เพิ่มเติมได้คำถามสุดท้ายครับพระอาจารย์พระสามารถเป็น
ชุดนี้
Blink หรือว่า Swiftie ได้ไหมครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแบบไหน
ครับ
ถ้าเป็นแบบบลิงแบบสวิฟตี้แบบชาวโลกคือไปจริงจังคลั่งไคล้ไหลหลง
ครับ
แบบโลกโลกแบบโลกียารมณ์อารมณ์กิเลสกิเลสทั้งหลายอ่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่ควร
ครับ
แต่ถ้าเฝ้ามองในฐานะคนที่เป็นนักสังเกตปรากฏการณ์ของสังคมอย่างพระอาจารย์เราเรียนรู้เพื่อที่จะเอามาเป็นสื่อสอนธรรมอย่างเงี้ยได้
ครับ พระอาจารย์เป็น Blink หรือ Swiftie ครับ
พระอาจารย์เรียนรู้จากทั้งสองคน พระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเป็นบลิงหรือเป็นสวิฟตี้นะแต่พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์เรียนรู้จากทั้งสองคนนี้
ครับ
แล้วก็เอามาถอดรหัสเป็นธรรมะ
อืม
แล้วก็เอาไปแบ่งปันให้วัยรุ่นถ้าเราไม่อยากล้าสมัยเราต้องทำในสิ่งซึ่งท่านติชนัทฮันใช้คำว่า Renew Buddhism Renew Buddhism คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปรับโฉมหน้าของพระพุทธศาสนาให้มันใหม่อยู่เสมอ
ครับ
อย่าปล่อยให้พระศาสนาของเรากลายเป็นเจดีย์ทองคำที่ถูกเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมจนมองไม่เห็นตัวเจดีย์ทองคำเราจะต้องหมั่นทำความสะอาดเจดีย์ทองคำของเราให้ใหม่หมดสดใสอยู่เสมอด้วยการเรียนรู้จากโลกทั้งโลกเลยแล้วก็เอามาผสมผสานให้มันกลายเป็นอะไรให้มันเป็น
อืมเห็นภาพเลย
case study ใหม่ๆเป็นเรื่องเล่าใหม่ๆ